สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกข้อมูลล่าสุดจากบมจ. มากุโรกรุ๊ปหรือ MAGURU นะครับ ที่เพิ่งเปิดเผยในงาน Opportunity Day ประจำไตรมาส 2 ปี 2025 กันครับ เราจะมาดูกันว่าท่ามกลางการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดในตลาดร้านอาหารเนี่ย ตอนนี้พวกเขามีแบรนด์อะไรในมือบ้าง ขยายธุรกิจไปถึงไหนแล้ว กลยุทธ์หลักคืออะไร และที่สำคัญผลประกอบการเป็นยังไง โดยเฉพาะกับการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ๆ ที่น่าจับตามากครับช่วงนี้
ค่ะ เป็นการอัปเดตที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่า MAGURU เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าขยายตัวเร็วมากๆ การมาดูข้อมูลชุดนี้ก็จะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะว่าเขาบริหารจัดการการเติบโตนี้ยังไง แล้วก็ใช้กลยุทธ์อะไรในการสร้างความได้เปรียบ ทั้งเรื่องการปั้นแบรนด์ใหม่ แล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพจากแบรนด์เดิมที่มีอยู่ค่ะ
ครับ เริ่มกันที่ภาพรวมพอร์ตโฟลิโอร้านอาหารณสิ้นไตรมาส 2 ปี 2025 ก่อนเลย ตอนนี้มีทั้งหมด 6 แบรนด์ รวม ๆ แล้ว 46 สาขาแล้วนะครับ หลักๆก็จะมีมากุโร่ร้านซูชิแล้วก็อาหารญี่ปุ่นพรีเมียม อันนี้เป็นเหมือนเรือธงเขาเลย มี 18 สาขา Something Together ปิ้งย่างเกาหลี 6 สาขา Hitori ชาบูชาบูพรีเมียม ตอนนี้ขยายไปถึง 14 สาขาแล้ว แล้วก็ทองสมิธอาโอคิร้านทงคัตสึที่เพิ่งเปิดตัวปลายปีที่แล้วเอง แต่ตอนนี้มี 5 สาขาแล้วครับ เร็วมาก มีคุคุร้านอาหารตะวันตก All Day Dining มี 2 สาขา แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆเลย คือบินโชร้านยากิโทริ แล้วก็อาหารญี่ปุ่นตอนนี้มี 1 สาขาครับ
โห การมีแบรนด์ที่หลากหลาย แล้วก็จำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นเร็วมาก โดยเฉพาะฮิโตริชาบูกับทองสมิธเอลคีนี่ น่าสนใจนะคะ เพราะไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนสาขาเฉยๆ แต่เป็นการขยายไปใน segment ที่เรียกว่ามีอัตรากำไรค่อนข้างสูง ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญต่อผลประกอบการที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป การกระจายแบรนด์แบบนี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ดี แล้วก็เข้าถึงโอกาสการทานของลูกค้าได้หลายรูปแบบมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วแผนการขยายสาขาในปี 2025 เนี่ย ก็ยังเดินหน้าเต็มที่เลยนะครับ จากแผนรวมทั้งปีตั้งไว้ 15 สาขา ที่เหลือก็จะทยอยเปิดในช่วงครึ่งปีหลังนี้ จะมี MAGURO เพิ่มอีก 2 แห่งที่ Central Park ดุสิตกับ Design Village Hitori Shabu อีก 2 แห่งที่ Central Park ดุสิตอันนี้เปิด 4 กันยายนนี้แล้ว แล้วก็ Central แฉ่งวัฒนาในไตรมาส 3 แล้วก็ทองสมิธ AOK อีก 2 แห่งที่ไอคอนสยามกับเมกาบางนา อันนี้อยู่ในไตรมาส 4 ครับ
อ๋อค่ะ ส่วนบินโชกับคุคุก็ถือว่าครบแผนปีนี้แล้ว แบรนด์ละหนึ่งสาขา เท่ากับว่าแผน 15 สาขาสำหรับปี 2025 เนี่ยยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ว่ามีที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีก คือการมาถึงของแบรนด์ใหม่ล่าสุด ลำดับที่ 7 แล้วนะครับ ชื่อว่า Kiwamiya เป็นแฟรนไชส์สเต็กแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เนื้อวากิวชื่อดังเลย มาจากญี่ปุ่น เตรียมเปิดสาขาแรกที่เซ็นทรัลพาร์คดูสิตวันที่ 4 กันยานี้พร้อมกับมากุโระแล้วก็ฮิโทริชาบุเลยครับ เปิดพร้อมกัน 3 ร้านเลย
โห เปิดพร้อมกันเลยเหรอคะ น่าสนใจมาก การเปิดตัวแบรนด์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องแบบนี้ แล้วก็ควบคู่ไปกับการขยายสาขาเดิม การเพิ่มยอดขายสาขาเดิม ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์หลักที่ทางมากุโระเขาเรียกว่ากลยุทธ์ 4 เสาหลัก 4 Pillar Strategy ค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 1. คือการเปิดตัวแบรนด์ใหม่หรือ Launch New Brand 2. คือการเพิ่มยอดขายสาขาเดิมหรือ SSG ที่เราเรียกกัน 3. คือการเพิ่มประสิทธิภาพห่วงโซ่คุณค่าแล้วก็ควบคุมต้นทุน หรือ value chain optimization และ 4 ก็คือการขยายสาขาของแบรนด์เดิม หรือ existing brand new store ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นเครื่องยนต์ 4 ตัวเลยที่ขับเคลื่อนการเติบโตไปพร้อมๆกัน งั้นเรามาเจาะที่แบรนด์ใหม่ที่เปิดไปแล้วก่อน อย่าง Bincho ที่เมกาบางนากันก่อนดีกว่าครับ เห็นว่าผลตอบรับนี่โอ้โหถล่มทลายมาก
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่ได้มานี่ระบุว่าเดือนแรกที่เปิดเนี่ย ยอดขายเกินเป้าไปถึง 70-80%เลยทีเดียว ลูกค้าแน่นมากค่ะ แม้กระทั่งวันธรรมดา แล้วทำเลตรงโซนน้ำพุเมกะบางนา ก็ถือว่า traffic ดีมากอยู่แล้วด้วย การที่แบรนด์ใหม่แนวยากิโทริซึ่งอาจจะยังไม่ได้mass เท่าซูชิหรือชาบู แต่ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้เนี่ยก็ถือเป็นการพิสูจน์คอนเซปต์แล้วก็ความสามารถในการทำการตลาดของทีมมากุรุได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แล้วเรื่องการจัดการล่ะครับ ลูกค้าเยอะขนาดนั้นเขารับมือไหวไหมครับ
ในข้อมูลระบุว่ามีการเตรียมทีมเสริมเข้าไปช่วยนะคะ ทั้งทีมบริการแล้วก็เชฟ เพื่อรักษามาตรฐานในช่วงแรก ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมากในการสร้างความประทับใจแรก ส่วนแผนขยายบินโชสาขาต่อไปเนี่ยคงต้องรอปีหน้า 2026 ค่ะ หลังจากที่ปีนี้เขาขอเน้นสร้างระบบให้แข็งแกร่งก่อน อาจจะขยับเข้ามาในเมืองมากขึ้นตามเสียงเรียกร้องค่ะ
ครับ ทีนี้มาถึงแบรนด์ใหม่ที่กำลังจะมาบ้าง Kiwamiya แฮมเบอร์เกอร์วากิวจากฟุกุโอกะที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว แบรนด์นี้มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษครับ พอมาอยู่ในมือมากุโรแล้ว
Kiwamiya เนี่ยเขามีจุดเด่นที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ คือเรื่องคุณภาพเนื้อวากิว100%แล้วก็ประสบการณ์การทานที่แบบว่าลูกค้าได้ย่างแฮมเบอร์เกอร์เองบนเตาหินร้อนส่วนตัว เลือกระดับความสุกได้เองอะไรแบบนี้ เป็นกิมมิคที่ดึงดูดลูกค้าได้ดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มากุโรทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือการปรับให้เข้ากับตลาดไทยมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยสะท้อนความเข้าใจในผู้บริโภคท้องถิ่นได้ดีเลยค่ะ
เขาปรับยังไงบ้างครับ น่าสนใจ
หลักๆที่เห็นชัดๆ มี 2 เรื่องค่ะ 1 คือการเพิ่มเมนูทางเลือก นอกจากเนื้อวากิวแล้วเนี่ย มีการเจรจากับทางญี่ปุ่นเพื่อเพิ่มเมนูหมูอย่าง pork chop เข้ามาด้วย อันนี้ก็เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อ ซึ่งก็เป็นฐานลูกค้าที่ใหญ่ในไทย การปรับแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น แล้วก็การให้ความสำคัญกับตลาดเป้าหมายค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ การเพิ่มเมนูหมูเข้ามานี้น่าจะเปิดโอกาสได้เยอะเลย แล้วอีกเรื่องล่ะครับ คืออะไร
อีกเรื่องคือเมนูพิเศษค่ะ อย่างเช่นข้าวผัดสไตล์ริซอตโต้2แบบ ที่จริงๆ เคยมีในญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาเลิกขายไปเพราะว่าต้องการทำรอบลูกค้าให้เร็วขึ้น แต่พอมาเปิดที่ไทยในเซ็นทรัลพาร์คซึ่งมีพื้นที่แล้วก็จำนวนที่นั่งเยอะกว่า ทางมากุโรก็นำเมนูนี้กลับมาเป็นจุดขายเพิ่มได้ เหมือนเป็นการแบบว่าเปลี่ยนข้อจำกัดในอดีตมาสร้างความแตกต่างในตลาดไทย ถือว่าเป็นการปรับกลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือทั้งรักษาแกนหลักของแบรนด์เดิมไว้ แต่ก็ปรับให้เข้ากับบ้านเรามากขึ้นด้วย ทีนี้กลับมาที่อีก 2 เสาหลักของกลยุทธ์กันบ้างนะครับ การกระตุ้นยอดขายสาขาเดิมหรือ SSSG กับการควบคุมต้นทุน ในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมามากุโรเขาทำอะไรไปบ้างครับ
ค่ะสำหรับ SSG หรือการทำให้สาขาเดิมขายดีขึ้นเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งการออกเมนูราคาเข้าถึงง่าย เพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ การทำ seasonal เมนูทุกไตรมาสเพื่อสร้างความสดใหม่ แต่ที่ดูจะโดดเด่นน่าจะเป็นแคมเปญใหญ่ฉลอง 10 ปีของแบรนด์มากุโรนะคะ ที่ยาวตั้งแต่มิถุนายนถึงธันวาเลย
แคมเปญ 10 ปีนี้เขาทำอะไรบ้างครับ เห็นว่าช่วยดึงยอดได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ เขาเอาเมนูฮิตๆมาทำราคาพิเศษอย่างแซลมอนซาชิมิ 99 บาท หรือเอ็นกาวาซูชิคู่ละ 59 บาทอะไรแบบนี้ ผลตอบรับดีมากค่ะ จนทำให้ตัวเลข SSSG ในช่วงนั้นกลับมาเป็นบวกได้เลย แสดงว่ายิงโปรโมชั่นได้ตรงจุดมากๆ นอกจากนี้ก็มีการ renovate สาขาเก่าอย่าง Republic บางนา ให้ดูดีขึ้น รองรับลูกค้าได้มากขึ้นด้วยค่ะ มีห้องส่วนตัวเพิ่มด้วย
อ๋อครับ แล้วฝั่งการคุมต้นทุนล่ะครับ หรือ value chain optimization มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ
ตรงนี้ถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากของมากุโรเลยค่ะ อย่างแรกคือการเตรียมลงทุนในระบบหลังบ้านใหม่ ทั้ง ERP แล้วก็ POS ที่จะเริ่มใช้ปีหน้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการในระยะยาว 2 คือการบริหารต้นทุนวัตถุดิบ หรือ COGS Cost of Goods Sold ซึ่งทำได้ดีมากจริง
ดีมากนี่ขนาดไหนครับ
ๆ ดีขนาดที่ว่าแม้ยอดขายรวมอาจจะไม่ได้ตามเป้าเป๊ะๆ เพราะสภาพตลาดโดยรวม แต่กำไรสุทธิกลับทำได้ตามเป้าเลยค่ะ นั่นหมายความว่าเขาสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ ทำให้อัตรากำไรหรือ profit margin ดีขึ้นด้วย นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SNCA ก็ควบคุมได้ดี ไม่ได้พุ่งขึ้นตามรายได้แบบไม่มีเหตุผลค่ะ
แล้วเขาคุมต้นทุนวัตถุดิบเก่งได้อย่างไรครับ มีเคล็ดลับอะไรไหม
มาจากการผสมผสานหลายวิธีเลยค่ะ ทั้งการเพิ่มอำนาจต่อรองจากการสั่งซื้อในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆ การหาแหล่งวัตถุดิบใหม่ๆ ที่ให้ราคาดีขึ้น อย่างวัตถุดิบหลักบางตัวเนี่ยได้ราคาต่ำกว่าปีก่อนด้วยซ้ำนะคะ และที่น่าสนใจมากๆ คือการหันมาใช้ local ingredients หรือวัตถุดิบท้องถิ่นที่มีคุณภาพดี แต่ต้นทุนต่ำลง โดยไม่ลดทอนคุณภาพของเมนู ซึ่งเป็นการปรับตัวที่ดีมาก รวมถึงการเน้นเพิ่ม productivity ของพนักงานด้วยค่ะ ให้พนักงานหนึ่งคนทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ มีเรื่อง ESG ด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาเน้นๆกัน
ใช่ค่ะ มีการให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล หรือ ESG มากขึ้น เช่น การลดขยะอาหาร การใช้พลังงานสะอาด การจัดการน้ำมันทอดใช้แล้วอย่างถูกวิธี ลดการใช้พลาสติก แล้วก็เลือกใช้วัสดุที่ย่อยสลายง่าย ซึ่งนอกจากจะดีต่อโลกแล้วนะคะ ยังอาจช่วยลดต้นทุนบางอย่างในระยะยาวได้ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วการบริหารจัดการภายในนี่แข็งแกร่งมากจริง ๆ นะครับ ทั้งการตลาด การคุมต้นทุน การพัฒนาระบบ งั้นเราไปดูผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นตัวเลขกันเลยดีกว่า ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตัวเลขออกมาน่าประทับใจมากค่ะ รายได้รวมอยู่ที่ 447.5 ล้านบาท โตขึ้น 39.4%เมื่อเทียบกับปีก่อนหรือ year over year นะคะ โดย 90%เนี่ยมาจากการทานที่ร้าน แล้วก็อีก 10%เป็น Delivery ส่วนกำไรขั้นต้นหรือ gross profit พุ่งไปที่ 218 ล้านบาท โตถึง 59.4% year over year เลยค่ะ
โห โตกว่ารายได้อีกนะครับ แสดงว่าอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM นี่ต้องดีขึ้นมากแน่ ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ และนี่คือไฮไลท์สำคัญเลย อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin GPM ในไตรมาส 2 เนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์หรือ all time high อีกครั้ง อยู่ที่ 48.7%ค่ะ เพิ่มขึ้นถึง 6.1%เทียบกับ Q2 ปี 2024 เลยทีเดียว พูดง่ายๆ คือขายของ 100 บาท เหลือเป็นกำไรขั้นต้นเกือบ 49 บาทเลยนะคะ
โอ้โห 48.7%นี่สูงมากนะครับ สำหรับธุรกิจร้านอาหารเขาทำได้อย่างไรครับเนี่ย
ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากสิ่งที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ คือ 1. การขยายสาขาไปในแบรนด์ที่มี GPM สูง อย่าง Hitori Shabu ที่เพิ่มมา 7 สาขา YOY แล้วก็ Tong Smith AOK ที่เพิ่มมา 5 สาขา YOY แบรนด์เหล่านี้เขามีโครงสร้างต้นทุนที่ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นดีกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ 2. ก็คือการบริหารจัดการต้นทุนวัตถุดิบที่ดีเยี่ยม ทั้งจากอำนาจต่อรองที่มากขึ้น แล้วก็อาจจะรวมถึงราคาวัตถุดิบหลักบางตัวอย่างเช่นแซลมอน ที่อาจจะปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนด้วยค่ะ
ครับ แล้วกำไรสุทธิล่ะครับ เป็นอย่างไรบ้าง
กำไรสุทธิหรือ net profit อยู่ที่ 32.1 ล้านบาท โตกระโดดถึง 48.5% YOY เลยค่ะ ทำให้อัตรากำไรสุทธิหรือ Net Profit Margin อยู่ที่ 7.2%เพิ่มขึ้น 3.2%จากปีก่อนถือว่าแข็งแกร่งมาก ๆ ค่ะ
อันนี้คือถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายในการเปิดสาขาใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการขายหรือ selling expense เนี่ย เพิ่มขึ้นตามการขยายสาขาจริงค่ะ คิดเป็น 28.7%ของรายได้ เพราะว่าไตรมาส 2 เขาเปิดทีเดียว 5 สาขา ก็จะมีค่าใช้จ่ายช่วงก่อนเปิดร้านหรือ pre-operation cost เข้ามาเยอะหน่อย และบางสาขายังรับรู้รายได้ไม่เต็มเดือนด้วย แต่ว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายในการบริหารหรือ admin expense กลับควบคุมได้ดีมากค่ะ สัดส่วนต่อรายได้ลดลงเล็กน้อยด้วยซ้ำ ทั้งที่มีค่าใช้จ่ายพิเศษ เช่น ค่าจัดเลี้ยงพนักงานประจำปี เข้ามาในไตรมาสนี้
สรุปก็คือ การเติบโตของรายได้ การทำ GPM สูงสุดเป็นประวัติการณ์ แล้วก็การควบคุมค่าใช้จ่ายบริหารได้ดี ทั้งหมดนี้ทำให้กำไรสุทธิเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลย
ถูกต้องค่ะ และเมื่อดูสถานะทางการเงินโดยรวมก็ยังแข็งแกร่งนะคะ สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นเป็น 1,521 ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็มาจากสิทธิการเช่าพื้นที่เปิดสาขาใหม่นั่นแหละค่ะ หนี้สินก็เพิ่มขึ้นตามกัน แต่อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ DE ratio ยังอยู่ที่ 1.2 เท่า ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่จัดการได้สบายๆค่ะ เพราะส่วนใหญ่เป็นภาระผูกพันตามสัญญาเช่า ไม่ใช่เงินกู้จากสถาบันการเงินโดยตรง แสดงว่ายังมีศักยภาพในการขยายธุรกิจต่อไปได้อีกเยอะค่ะ
และตัวเลข ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น กับ ROA ผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ ก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลข 2 ตัวนี้ก็ช่วยยืนยันว่า MAGURO สามารถใช้เงินทุนแล้วก็สินทรัพย์ที่มีอยู่สร้างผลตอบแทนกลับมาได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนมากครับ ผลประกอบการนี่สะท้อนกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งจริง ๆ ทีนี้มาดูเรื่องคำถามคำตอบที่น่าสนใจจากช่วง Q&A กันบ้างดีกว่าครับ มีประเด็นอะไรที่นักลงทุนหรือผู้ฟังน่าจะอยากรู้เป็นพิเศษบ้างครับ
มีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยค่ะ เริ่มจากแนวโน้มระยะสั้นก่อน อย่างยอดขายสาขาเดิมหรือ SSG ในไตรมาส 3 เนี่ย ทางผู้บริหารบอกว่าแม้จะยังติดลบอยู่แต่ก็ดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 คือติดลบน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ส่วนราคาวัตถุดิบหลักอย่างแซลมอน ก็คาดว่าจะทรงๆ หรืออาจจะดีขึ้นเล็กน้อยไม่น่ากังวลค่ะ
แล้วเรื่องการแข่งขันล่ะครับ ทางฮิโตริชาบูที่เจอสงครามราคาบุฟเฟ่ต์ดุเดือดมากช่วงนี้ แล้วก็มากุโรเองที่ก็มีคู่แข่งร้านซูชิสายพานเยอะแยะเลย
ค่ะสำหรับฮิโตริชาบูเนี่ยตัวเลขไม่ได้แย่ลงนะคะ บางสาขากลับมาฟื้นตัวได้ด้วยซ้ำจากการปรับเมนูแล้วก็โปรโมชั่น ที่สำคัญคือ GPM หรืออัตรากำไรขั้นต้นยังดีมากค่ะ ส่วนผลกระทบจากร้านซูชิสายพานต่อแบรนด์มากุโรเนี่ยปัจจุบันถือว่าน้อยลงมากแล้วค่ะ เพราะว่ามากุโรเขาวางตำแหน่งตัวเองชัดเจนว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่หลากหลายกว่า มีทั้งซาชิมิ มีครัวร้อน เหมาะกับครอบครัว ซึ่งเป็นจุดที่ร้านสายพานอาจจะตอบโจทย์ได้ไม่เท่า
ครับ แล้วแนวโน้ม GPM ครึ่งปีหลังล่ะครับ จะยังรักษาความร้อนแรงแบบไตรมาส 2 ได้ไหม
ผู้บริหารคาดว่าไม่น่าต่ำกว่า Q2 ค่ะ และอาจจะดีขึ้นได้อีก เพราะยังมีการขยายสาขาแบรนด์ GPM สูงอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับราคาแซลมอนด้วยนะคะ ว่าจะไม่ผันผวนแรงเกินไป
ส่วนแผนการเปิดสาขาปีนี้ 15 แห่ง แล้วก็ปีหน้าอีกไม่น้อยกว่า 15 แห่ง อันนี้ยืนยันตามเดิมนะครับ
ยืนยันตามแผนเดิมค่ะ ไม่มียกเลิก ปีนี้ 15 สาขาแน่นอน ที่เพิ่มจาก 13 เป็น 15 ก็เพราะเห็นโอกาสของ AOK ปีหน้า 2026 ก็ตั้งเป้าไม่น้อยกว่า 15 สาขา โดยจะเน้นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวอย่าง Kiwamiya แล้วก็ Bincho มากขึ้น ตอนนี้กำลังดูทำเลแล้วก็เริ่มยืนยันไปบ้างแล้วค่ะ ส่วนครัวกลางก็ยังรองรับได้สบายๆ แล้วก็ขยายเพิ่มได้ไม่ยากต้นทุนไม่สูงค่ะ
สุดท้ายเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ เป้าหมายกำไรทั้งปี 2025 เนี่ย มีการปรับเปลี่ยนไหมครับ หลังจากครึ่งปีแรกทำได้ดีเกินคาดขนาดนี้
มีการปรับเป้าครึ่งปีหลังเพิ่มขึ้นค่ะทำให้คาดการณ์ว่าทั้งปีเนี่ยรายได้น่าจะเติบโตเกิน 30%หรือน่าจะทะลุ 1,600 ล้านบาทได้ ซึ่งก็สะท้อนความมั่นใจของผู้บริหารอย่างมากเลยค่ะ
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากจากช่วง Q&A คือทำไมมากุโระถึงเลือกกลยุทธ์แบบว่าแตกแบรนด์เยอะๆ แทนที่จะทุ่มสร้างแบรนด์เดียวให้ใหญ่ไปเลย อันนี้มีคำอธิบายที่น่าสนใจไหมครับ
มีค่ะ และอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์มากุโระเลยนะคะ เหตุผลหลักคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของแบรนด์หลักอย่างมากุโระซึ่งเป็นกลุ่มพรีเมียม mass เนี่ย เอาจริง ๆ ทำเลที่เหมาะสมสำหรับการขยายสาขาเยอะๆ เช่น 50-100 สาขาเนี่ยอาจจะมีจำกัดค่ะ การฝืนขยายแบรนด์เดียวมากๆ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด
อ๋อ เข้าใจครับ คือทำเลดีๆสำหรับร้านพรีเมียมอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นในทุกที่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น ดังนั้นการสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเพื่อจับลูกค้ากลุ่มเดิมนี่แหละค่ะ แต่ในโอกาสหรือวาระการทานที่แตกต่างกันไป เช่นบอกว่าอยากทานปิ้งย่างก็ไป Something Together อยากทานชาบูก็ไป Hitori อยากทานทงคัตสึก็โอคิ โดยใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ฐานข้อมูลลูกค้าที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงน้อยกว่า แล้วก็มีโอกาสสำเร็จสูงกว่า การไปปรับเปลี่ยนแบรนด์หลักจนเสียเอกลักษณ์ไปค่ะ
เป็นการใช้ทรัพยากรและความเข้าใจลูกค้าที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะ ยังคงมองหาโอกาสในการพัฒนาแบรนด์สำหรับตลาดที่ mass มากขึ้น ซึ่งสามารถขยายสาขาได้เป็นร้อยๆแห่งในอนาคตอยู่เหมือนกันค่ะ
ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็เจาะลึกมากๆเลยครับวันนี้ เห็นภาพชัดเจนเลยว่ามากุโระเติบโตมาได้อย่างไร แล้วก็จะเดินหน้าไปทางไหนต่อ
ค่ะ โดยสรุปนะคะ มากุโระก็แสดงให้เห็นการเติบโตที่น่าทึ่งมาก ๆ ผ่านการขยายพอร์ตโฟลิโอแบรนด์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีกลยุทธ์ที่ชัดเจน ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการภายใน โดยเฉพาะการควบคุมต้นทุนที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้สร้างอัตรากำไรขั้นต้นสูงสุดใหม่ได้ แม้ในภาวะตลาดที่ท้าทาย กลยุทธ์หลายแบรนด์ก็ช่วยให้มีความยืดหยุ่น ตอบสนองลูกค้าได้หลากหลาย แล้วก็กระจายความเสี่ยงได้ดีค่ะ
ถือเป็นกรณีศึกษาของการสร้างอาณาจักรร้านอาหารที่ปรับตัวเร็ว แล้วก็บริหารจัดการได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ ครับ
และคำถามที่เราอยากทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ด้วยการเติบโตที่รวดเร็ว แล้วก็การเพิ่มแบรนด์ใหม่ ๆ เข้ามามากมายขนาดนี้เนี่ย ความท้าทายสำคัญของ MAGURO ต่อจากนี้อาจจะไม่ใช่แค่การรักษามาตรฐาน แล้วก็คุณภาพของแต่ละแบรนด์ให้คงเดิมนะคะ แต่คือจะทำยังไงให้สามารถสร้างมาตรฐานกลาง หรือ DNA ของ MAGURO ที่แข็งแกร่ง แล้วก็สอดคล้องกันในทุกๆ แบรนด์ได้ ในขณะที่แต่ละแบรนด์ก็ยังคงต้องรักษาเอกลักษณ์แล้วก็ความโดดเด่นของตัวเองไว้ โดยเฉพาะเมื่อเริ่มมองหาโอกาสในตลาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ซับซ้อนขึ้นในอนาคตค่ะ
ขอบคุณมากครับที่อยู่ฟังกันจนจบ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ทุก episode ของเราตั้งใจคัดสรรเนื้อหาคุณภาพ ที่ฟังแล้วได้ทั้งความรู้และมุมมองใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะฟังระหว่างเดินทาง พักกินข้าว ก่อนนอน หรือแม้แต่ตอนออกกำลังกาย พอดแคสต์นี้ก็จะอยู่เป็นเพื่อนและเติมความรู้ดีๆ ให้คุณได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้คนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ